สวัสดีครับ มาครับใครยังไม่นอน ค้นเจอสององค์นะนะครับ เป็นพระชุดเก่านะฮะ ฟอร์มดีนะครับผม พิมพ์ใหญ่ทั้งคู่นะฮะ มีวัดระฆังองค์หนึ่งแล้วก็บางขุนพรหมองค์หนึ่งนะครับ วัดระฆังจะช้ำๆหน่อยนะครับผม นี่เอาไม่แพงครับ นี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะเนื้อเป็นก้อนๆเลยครับพระช้ำๆหน่อยนะครับ ส่องให้ชมนะครับเอาเบาๆนะราคาแบ่งปันนะครับนี่ เนื้อเป็นก้อนเลยนะ ใครชอบจัดไปนะครับ เอาไม่แพงองค์นี้เอาเอาเน็ตเน็ตเอาพันห้านะครับผม เอาพันห้านะครับ เนื้อเป็นก้อนเป็นจ้ำดีนะนะครับ ชมด้านข้างครับ พระหนาๆหน่อยนะครับ หนากำลังดี พระไม่มีซ่อมนะครับไม่มีไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับผม แต่ว่า มีการใช้มานะครับ สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับผม นี่ เห็นไหม เอาพันห้านะครับเน็ตพร้อมส่งด่วนนะครับผม นี่ฮะ เนื้อเป็นก้อนดีจังนะครับ เนี่ยเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับ ตุบตับเนื้อตุบตับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม เอาพันห้าพร้อมส่งด่วนๆนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะ นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะองค์นี้สภาพสวยตัดชิด ตัดชิดเหมือนวัดระฆังเลยนะครับผม เนี่ย บางทีพระก็หลุดหลงตานะครับ เนี่ย พิมพ์สวยดีนะครับองค์นี้เนื้อสวย บางทีก็มีหลุดหลงตาบ้างเนาะนะครับ พิมพ์สวยนะครับองค์นี้ ด้านข้างนะครับ นี่มีขวดเทานะขวดเทาที่มีใน พระบางขุนพรหมนะครับเห็นไหม ของนี้ตัดชิดเหมือนวัดระฆังเลยนะครับ แต่เนื้อไปโซนบางขุนพรหม พิมพ์ก็ ไปทางบางขุนพรหมนะครับ ตื้นๆ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม นี่ฮะ พระสวยตรงนี้ มีก้อนเข่าระฆังฝังอยู่นะฮะ ชมด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังมีร่องรอยการ เซาะนะเป็นไปได้ว่าองค์นี้อาจจะเคยเซาะคราบกรุหรือเปล่านะครับผม เนื้อจัดนะครับ เนื้อจัดดี องค์นี้เอา สองพันห้าร้อย นะครับผม เอา สองพันห้าร้อย นะครับผมส่งด่วนๆนะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผมพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมฟอร์มสวยดีนะครับผม นี่ฮะความมิสึกนะฮะ ทักมานะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ สั้นๆนะครับผมสององค์เนาะก่อนนอนนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ